เขาคนนี้นะคะรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในตอนนี้วินาทีนี้นะอ่ะเดี๋ยวแม่วิทิตนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะวันนี้ฉันแบบแอบหนีงานมาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่ะใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ มีโอกาสตรงแค่ 20% ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะ จะตรง 80% ไปเลยนะคะ ต้องตรงทั้งอะไรทั้งวันที่และราศีข้างในนะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข 6 นะคะ มิถุนตุลกุมลงท้ายด้วยเลข 8 นะคะ เมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลข 8 นะคะ มีนกรกฎพิจิก คนเกิดวันเสาร์จ้ะ คนเกิดลงท้ายด้วยเลข 6 นะคะพฤษภกันย์มังกร และสุดท้ายคนเกิดลงท้ายด้วยเลข 4 นะคะ เมษสิงห์ธนูนั่นเองนะจ๊ะ หากใช่นะคะ ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะจะดูดวงส่วนตัวนะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่ 2 ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M นะจ๊ะ เธอจะสามารถดูดวงส่วนตัวกับดิฉันได้นะจ๊ะ ก็กดเข้ามาถูกที่ถูกทางเธอ มีทั้งแบบโหราศาสตร์ แล้วก็ไพ่ยิปซีโหราศาสตร์ตอบนะคะ วันเวลาสถานที่นะจ๊ะ เช่น หนูจะได้รถเมื่อไหร่ หนูจะสอบติดเมื่อไหร่นะคะ เขาจะกลับมาเมื่อไหร่ อะไรก็ตามที่เป็นเวลาเธอ ส่วนใครที่แบบแม่หนูอยากดูเป็นความรู้สึกอะแบบในคลิปนะคะ คือไพ่ยิปซีค่ะ เขารู้สึกยังไง เขาคิดถึงเราไหมเนาะ คนคนนี้นะคะ แม่บอกลักษณะก่อนแล้วกันนะ เขาเป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะ มีความเป็นหัวหน้าคนนะคะ คนคนนี้อาจจะอายุพอๆกันกับคุณ หรืออาจจะแบบหักลบนะคะ ไม่เกิน 4 ปี มากกว่า 4 ปี หรือน้อยกว่า 4 ปีก็ได้นะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ ผิวขาวเหลืองขาว แล้วก็คล้ำนิดนึง ไม่ถึงขั้นแบบแทนเธอนะ ใบหน้าเนี่ยก็หน้าตาแบบออกแนวแบบเป็นเอเชียเอเชียนะคะนะ แต่ว่าสูงแน่ๆเลย โดดเด่นค่ะ น่ารักค่ะ เอาแต่ใจขี้งอนงอแง เนาะ แล้วก็ชอบเอาชนะด้วยนะคะ คนคนนี้คุณกับเขารู้จักกันอย่างต่ำคือ 2 ปีแล้วเนาะ ถ้าเกิดไม่ถึง 2 ปีอะแม่คิดว่าแบบประมาณ 2 เดือนได้นะคะนะ ใช่ไหม ถ้าใช่ไปต่อนะคะ เขารู้สึกไงกับคุณบ้างนะ ได้ Nine of Cups นะคะ ได้ Death ได้ Four of Cups นะคะ Three of Swords นะจ๊ะ ใบสุดท้ายได้ Six of Cups เธอคือตัวเขาเองอะมีความรู้สึกว่าตัวเธอยังไม่ลืมคนเก่าหรือเปล่า คือก่อนหน้านี้นะคะ ความสัมพันธ์มันดูดีมากเลยเธอ จนกระทั่งแบบตัวเขาเองน่าจะไปเห็นอะไรสักอย่างที่แบบทำให้เขาคิดว่าคุณกับคนเก่าอะยังมีอะไรที่ผูกพันกันอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วตัวเขากลัวมากๆเลยว่าคุณจะกลับไปหาคนเก่าค่ะ ตอนนี้แบบเริ่ม flashback แล้วก็จะเริ่มแบบทำตัวไม่ค่อยน่ารักใส่คุณเธอ เพราะอะไรรู้ไหม ตัวเขาอะกำลังงอนคุณอยู่อ่ะใช่ไหมงอนอยู่ไหม งอนอยู่จ้าอ่ะ แล้วตัวเขาเองอะคิดว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระด้วยนะคะ คุณสามารถควบคุมจิตใจเขาได้แบบง่ายๆเลยอะแล้วตัวเขาพยายามเหมือนเป็น avoidance นะเธอ เวลาที่ชอบใครมากๆ เขามักจะแบบผลักคนคนนั้นออกไปนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะมีอิทธิพลต่อใจมากนะ ก็เลยจะเหมือนแบบทำเป็นไม่สนใจทำเป็นแบบไม่ได้อยากจะไปต่อกับคุณอะไรแบบเนี้ยหรือว่าทำเป็นแบบเมินๆคุณนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าการแสดงออกของเขาในตอนนี้มันแปลว่าอะไรเอ่ยเนาะส่วนใครอยากจะอ่านไพ่ให้ได้แบบแม่witchwishนะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้เธอ ก็จะอยู่ที่เดิมนะจ๊ะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M นะจ๊ะ แล้วเธอจะได้รับรู้นะจ๊ะว่าโอเค การอ่านไพ่เป็นยังไงนะคะ มี2แบบนะ แบบสดกับแบบแห้งค่ะ การแสดงออกของเขานะคะเป็น Page of Swords นะคะ Page of Pentacles Nine of Swords นะจ๊ะ Four of Swords Seven of Wands แล้วก็ความจริงนะคะ Two of Swords Ace of Pentacles นะคะ The Emperor นะจ๊ะ Four of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Cups การแสดงออกของเขาว่าเหมือนจะผลักคุณออกไปเนาะแล้วทำเป็นไม่สนใจใยดีอาจจะพูดจาไม่ค่อยดีหรือว่ามาต่อต้านคุณอะแต่ในใจลึกๆอะคือเขาสองจิตสองใจคือแบบอยากจะให้คุณเป็นของเขาคนเดียวอะไรแบบนี้มีความหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ กลัวว่าคุณจะกลับไปหาคนเก่ามากๆนะก็เลยมีปฏิกิริยาแบบนี้นะคะ จริงๆเขาแบบไม่ได้ตั้งใจจะผลักคุณไป แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คือชอบคุณมากแล้วก็แบบ เขาไม่อยากจะตกหลุมรักแบบคนที่มีเจ้าของเก็ตปะคือเขาคิดว่าคุณอะ หนึ่งอาจจะเจ้าชู้นะคะ อย่างที่สองก็คือยังลืมคนเก่าไม่ได้นั่นเองนะใครชอบคำทำนายแม่นะคะพิมพ์คำว่าwitchwishนะ
ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยสามารถที่จะไปต่อกันได้หรือเปล่านะจ๊ะหรือว่าอุ๊ยไปไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้แม่witchwishนะคะจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองเธอส่วนใครนะคะผ่านมาเจอคลิปแม่witchwishนะคะก็มีโอกาสตรงแค่ 20% ส่วนใครนะคะที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้เธอจะตรง 80% ไปเลยนะจ๊ะ อ่ะ88 28ลงท้ายด้วย คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข88 28นะคะ คนเกิดเมษสิงห์ธนู คนเกิดพฤษภกับมังกรลงท้ายด้วยเลข3เมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลข9นะคะ คนเกิดลงท้ายด้วยเลข2นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะจ๊ะ คนเกิดวันลงท้ายด้วยเลข5นะคะมิถุนตุลกุม คนเกิดลงท้ายด้วยเลข1เมษสิงห์ธนูนะจ๊ะ ลงท้ายด้วยเลข7เมษสิงห์ธนูค่ะ มิถุนตุลกุมลงท้ายด้วยเลข6นะคะ แล้วก็ลงท้ายด้วยเลข3นะจ๊ะ หากใช่ไปต่อกับแม่witchwishได้เลยนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอจะสามารถดูดวงกับฉันได้นะคะ โหราศาสตร์เอาไว้ดูช่วงเวลาค่ะ เช่นเขากลับมาเมื่อไหร่ หนูได้งานเมื่อไหร่ หนูจะได้เรียนต่อเมื่อไหร่ ส่วนไพ่ยิปซีนะคะ จะดูเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึก เช่นเขารู้สึกไงกับเธอ หึงหวงเธอไหม คิดถึงเธอหรือเปล่านะจ๊ะ จองมาให้ถูกต้องนะคะ หนูจะได้คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนเธอนะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้แบบสานสัมพันธ์กันต่อหรือเปล่านะคะ ใต้สำรับได้ Nine of Swords นะ Five of Wands นะคะ King of Swords นะจ๊ะ Seven of Swords นะคะ The World นะคะ แล้วก็ Page of Swords ถามว่าถ้าจะไปต่อได้ไหม ไปต่อตัวเราจะต้องปรับตัวเข้าหาเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เพราะว่า Mood and Tone เนี่ยฉันเห็นดาบ 1 2 3 มีดาบ 3 เลยเธอเนาะ แล้วก็ความเข้าใจไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ทุกครั้งที่แบบมีการเปิดใจคุยกันเนี่ย ก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ตัวเขาเองเป็นคนที่ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา คำพูดคำจาอาจจะเป็นคนที่แบบแข็งๆห้าวๆอะไรแบบเนี้ย ไม่ได้ถนอมน้ำใจเธอจ้ะ แล้วตัวเขาเองมีลับลมคมในค่อนข้างเยอะนะ ตัวเขานะคะชอบท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีคนรู้จักค่อนข้างที่จะเยอะ แถมยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยอะเธอ ฉันว่าถ้าจะไปต่อนะ เธอต้องตามใจเขานะคะ ห้ามขัดใจนะจ๊ะ แล้วก็ถึงเขาจะมีลับลมคมในอะไรยังไง เธอไม่ต้องไปแบบไปยังไง ไปถาม ไปสอด ไปส่องอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เขายิ่งหงุดหงิดเข้าไปใหญ่เธอ คนคนนี้เขามีเรื่องปิดบังเธอเรื่องอะไรหรอ ฉันขอไขหน่อย Ace of Cups เรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่นานมากแล้วนะคะ แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบยังวนเวียนกันไปวนเวียนกันมา ถ้าคุณเป็นคนเก่าของกันและกันเนี่ย แสดงว่าเขาวนเวียนมาหาเธอหลายรอบแล้วนะ แต่ก็ไม่ commitment สักทีนะคะ คุณรู้สึกเบื่อนะ เขาก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันนะ สาเหตุที่เขาไม่ commitment นะมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองรักอิสระมากๆนะคะ ส่วนในกรณีที่คุณเป็นคนคุยกันเถอะ ฉันว่าคนรักเก่าๆของเขาที่น่าเบื่อน่าเบื่อวนกลับมา แล้วดูซิว่าถ้าเป็นคนคุยกันอ่ะ คนรักเก่าๆที่วนกลับมาเนี่ย มันทำให้เขาแบบหวั่นไหวหรือเปล่าเอ่ย เหมือนคุยเฉยๆอะเธอ ไม่ได้หวั่นไหวหรอก แต่ว่ามีการไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะเธอ อาจจะช่วยเหลือเรื่องการเงินก็ได้ การปรึกษาก็ได้ หรือว่าแบบ ทางฝั่งนั้นแบบคนเก่าของเขาทักมาขอแบบ ขอคุย ขอเคลียร์ ขอแบบ แต่ถามว่าจะกลับไปคืนดีกันไหม ฉันว่าไม่นะ ฉันว่าไม่ได้กลับไปคืนดีกันหรอก นะจ๊ะ แต่ว่าเขายังแบบพะรุงพะรังอยู่อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ ไหนดูซิว่าแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเธอบ้างตอนนี้วินาทีนี้นะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะอ่านไพ่ให้ได้แบบแม่witchwishจะลงเรียนก็ได้นะ มีแบบสดกับแบบแห้งนะคะ แบบสดก็คือของแถมเยอะหน่อยนะ แถมไพ่ยิปซี แถมการตลาดปั้นช่อง แถมการดูพื้นดวงแบบยูเรเนียนนะคะ ส่วนใครที่แบบไม่เอาค่ะแม่ หนูขอตัดของแถมออก ตัดของแถมออกได้เธอนะจ๊ะ อยู่ที่2ใบเทานะคะ แบบแห้งค่ะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่2ใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว M เธอ มีโปรดาวย้าย16ใบแดงด้วยเธอ ไหนดูซิว่าเขารู้สึกไงกับเธอบ้าง นี่ใบเดิมขึ้นมานะคะ Five of Wands นะคะ The Star จ้ะ Ten of Wands นะคะ Five of Swords นะคะ Page of Cups ก็มีความรักความชอบให้อยู่ ใต้สำรับเป็น The Sun เธอ นะ คือเขาอะชอบเธอจ้ะ ทำไมจะไม่ชอบ ชอบอยู่แล้ว แต่ ตัวเขาเองเป็นคนที่ยังไงดี เหมือนแบบรักก็ปิดรักก็เปิดอะเธอ แบบเป็นเด็กขี้เล่น ไม่ได้เด็กหรอก อาจจะเป็นคนขี้เล่น แล้วก็แบบเหมือนปากไม่ค่อยดีด้วย ปากไม่ตรงกับใจ ช่วงนี้ภาระค่อนข้างเยอะนะคะ เลยแสดงออกอะไรไม่ค่อยได้นะ พยายามหาเวลามาหาอยู่เนาะ เธอเป็นคนเดียวที่สามารถแบบเข้าใจเขาหรือเข้าไปใน safe zone ของเขาได้ ชอบไหม ก็ชอบกว่าทุกๆคนที่เคยเจอนั่นแหละเธอนะ แต่ตัวเขาเองก็ยังคงรักอิสระอยู่อะอันนี้ก็ต้องดูไปนานๆนะจ๊ะ แต่ถามว่าชอบไหม ชอบจริงๆนะ ชอบให้เป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 60-65% นะ ตอนนี้เนาะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิดค่ะ